วันนี้ก็เป็นบ่ายวันเสาร์นะคะ นั่งอยู่หน้าบ้านนะคะ อากาศดีช่วงสปริงนะคะ ดอกไม้เยอะมากช่วงสปริงก็หาอะไรที่บรรยากาศสดชื่นสดชื่นนะคะ นั่งเอาหนังสือมาอ่านนะคะ แล้วก็ระหว่างที่นั่งหน้าอ่านหนังสืออยู่เนี่ยเมื่อกี้นะคะ ก็มีส่งของที่สั่งมาทานวันนี้ค่ะ เพราะว่าเมลเบิร์นเรายังเป็น stage four เนาะแล้วก็ไปไกลเกิน ห้า กิโลไม่ได้ เมื่อวานเนี่ยอยากกินขนมของ Baketerry มากเลยค่ะ ซึ่งเป็นขนมเจ้าดังตอนนี้นะคะ นี่ให้ดูสติกเกอร์ของเขานะคะ Baketerry ค่ะนี่นะคะ อืม ดังทั้งความอร่อย ดังทั้งอ่าดราม่านิดนึงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะเนาะจริงๆของเขาก็ทำได้มาตรฐานทุกอย่างนะคะ มีการออกมาชี้แจงแล้วว่าทำได้มาตรฐานทุกอย่าง มีใบอนุญาตถูกต้องนะคะ เพราะว่าเวลาที่เเราทำอาหารหรือทำอะไรขายที่ออสเตรเลียเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เปิดร้านเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย เราใช้ home kitchen ทำอะไรเงี้ย ก็จะต้องมีแบบการขออนุญาตอย่างถูกต้องนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีดราม่ากันนิดหน่อยว่า เอ๊ะ ทาง Baketerry เขาขออนุญาตอะไรถูกต้องไหม ก็มีการชี้แจงอะไรต่างๆ ว่าขออนุญาตถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็มีการใช้แบบ commercial kitchen ก็คือครัวสำหรับการทำอาหารขายอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ จริงๆ ขนมของ Baketerry เนี่ยสั่งมาหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้อุ้ยอยากกินมากแล้วก็โอ๊ยกลัวว่าแบบขับไปซื้อที่ร้านตลาดไทยแล้วมันจะเกิน เจ็ด กิโลเอ้ยเกิน ห้า กิโล เพราะว่ามันประมาณ เจ็ด กิโลจากบ้านเดี๋ยวกลายเป็นขนมแพง ห้าพัน เหรียญขึ้นมาจะเป็นเรื่องนะคะ ก็เลยทักไปทางเฟซของอ่า Baketerry ว่าเออมีแบบส่งที่อัลฟิงตันวันไหน เขาก็บอกว่าเดี๋ยวให้ทางตลาดไทยร้าน grocery ชื่อดังเนี่ยเป็นคนจัดส่งให้เราก็เลยสั่งนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี่นะคะ ก็มาส่งที่หน้าบ้านนะคะ เอาละจ้า มันอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราชิมกันก่อนเรากินกันก่อน อันนี้เป็นอันที่กินอยู่หลายครั้งแล้วสั่งหลายครั้งแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นถ้าคนไทยจะเรียกเป็นขนมปังเนยโสดนะคะอ่าเป็นเขาเรียกอะไร soft milk bun นะคะ อันนี้เป็น soft Thai tea bun นะคะ เป็นขนมปังชาไทยอร่อยมาก แล้วก็อีกอันนึงที่สั่งมาแห่กินไปแล้วเหมือนกันนะคะ เราต้องชิมก่อนรีวิวนะคะ เราเป็นนักรีวิวที่ดี อันนี้จะเป็น green tea ค่ะแหว่งไปแล้วหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น green tea นะคะ อร่อยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากรีวิวเป็นครั้งแรกเลยเหมือนกันที่สั่งมาทานนะคะ คือตัวนี้ค่ะนี่ก็แหว่งไปแล้วแต่ว่าดีที่มันแหว่งนะ ให้เห็นไส้ค่ะ นี่คือไส้มันนะคะ อือหือแบบ ทะลักมาก คือถ้าใครเป็นชาวเมืองนนท์เหมือนดิฉันเนี่ยนะคะ อยู่เมืองไทยจะอยู่ที่จังหวัดนนท์แล้วก็อยู่ใกล้ท่าน้ำนนท์เนี่ย มันจะมีร้านขนมปังที่ท่าน้ำนนท์แล้วก็จะมีอีกร้านหนึ่งที่อยู่ตรงแถวหน้าศิริราชวังหลังอะนะ เป็นเจ้าประจำที่เคยไปทาน คือมันจะมีขนมปังอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็จะมีไส้หมูหยองไส้ลูกเกดอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วไส้เขาจะแบบทะลักอย่างเงี้ยนะคะ ไส้ทะลักทะลักอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คือแบบบอกเลยว่าแบบ ถ้าใครที่แบบคิดถึงการกินขนมปังลักษณะอย่างงานที่เมืองไทย ประเภทแบบขนมปังมีไส้ทะลักทะลักอย่างเงี้ย อันเนี้ยตอบโจทย์มากเลยดีมาก คือลองกินแล้วไงถึงรู้ว่ามันดีมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อ อันเนี้ยคือมันเป็นไส้ เอ่อ อะไรนะ หมูหยองพริกเผา อืม มันก็คือแบบ คือรสชาติได้เลยอ่ะ มีความแบบ ไม่ได้ถึงแบบสไปซี่มาก คือนิดๆนะคะ ให้เราได้รสชาติความเป็นพริกเผา อืม แล้วก็ไส้เขาคือแบบฉ่ำมากอะ ให้ดูความฉ่ำของไส้นะคะ เพราะว่าพวกไส้พวกเนี้ย ถ้ามันแห้งเกินไปอะ ทานแล้วมันติดคอ แล้วข้อที่ชอบอะ ของพวกขนมปังแบบพวก soft bun ของเขาอะ คือมันไม่หวานเกินไปนะคะ มันไม่หวานเกินไป คือปกติอาจจะเป็นคนแบบไม่ชอบกินอะไรที่หวานมากไง อันนี้คือแบบคือได้อะ คืออร่อยมากอะ เนี่ยนะคะ อีกไส้หนึ่งที่เคยทานของเขาก็คือไส้ เอ่อ ไข่เค็ม อืม อันนั้นก็อร่อยค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่า my favorite one คืออะไรใช่ไหม ก็จะเป็นตัวเนี้ยที่กินบ่อยสุดคือตัวชาไทยเนี่ย นะคะ มันหอม หอมชาไทยมาก อันนี้ก็หอม อ๋อ อีกอันนึงอ่ะที่ชอบก็คือเป็นเนยสดเลยอ่ะ คือชอบมากอ่ะนะคะ แล้วชิมโชว์กันด้วยนะคะ นี่ค่ะ อืม ความแบบ ความกรีนเฮียนะคะ นี่นี่เลยชิมอันนี้ นะคะ มันหอมอร่อย ไม่หวานจนเกินไปนะคะ วันเสาร์นะคะ ก็เอาใจตัวเองนิดนึงนะคะ อันนี้ชาไทยที่ของโปรดดิฉันนะคะ อร่อยมาก ไม่หวานจนเกินไปค่ะ ก็เรื่องของเรื่องเนี่ย ราคามันก็ไม่ได้แพงนะ อันนี้คือเราได้หกลูกเลยนะ ใช่ไหมคะ มันอยู่ในกล่องเนี้ย กล่องหกลูก เอ่อ สิบ เท่าไหร่อ่ะ สิบหกเหรียญนะคะ สิบหกเหรียญ เนี่ยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาส่งที่ร้านตลาดไทยใช่ไหมเราก็สามารถแบบสั่งได้ เพราะว่าตลาดไทยเขาก็จะมีแบบพวก home delivery ส่งของใครที่แบบซื้อของใช้อะไรต่างๆที่ร้านตลาดไทยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถสั่งทั้งของใช้ทั้งขนมอันเนี้ยได้เลยนะคะเขาส่งที่ตลาดไทยหรือว่าใครที่อยู่ใกล้ก็ไปซื้อที่ตลาดไทยได้ อันนี้อันนี้ไม่ได้ค่ารีวิวนะคะ แต่เป็นการที่แบบว่าคือเรากินแล้วเราชอบอะชอบแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าใครที่เป็นคนไทยที่นี่แล้วก็คิดถึงขนมแบบ เบเกอรี่ของไทยอ่ะคือเบเกอรี่ไทยกับเบเกอรี่ฝรั่งมันต่างกันนะของฝรั่งมันจะ rich มากอ่ะ แป้งมันเนื้อมันจะแน่นๆอ่ะแล้วมันจะหวานเกินไปอ่ะเราจะไม่ชอบเราจะชอบเบเกอรี่ที่แบบมันไม่ต้องหวานมากเนื้อมีความ soft ไม่ rich แน่นจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นจะไม่ค่อยถูกใจถ้าเป็นของฝรั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือตอบโจทย์คนไทยได้นะคะใครอยากกินแบบไส้ทะลักอย่างนี้ก็สั่งมานะคะอ่าหรือว่าจะเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้นะคะวันหยุดอย่างนี้ก็เนาะสปริงอากาศดีๆสั่งขนมมานั่งทานจริงๆเรามี green tea ด้วยนะ <laughs> เหลือแค่นี้นะคะเรามี ไอซ์ green tea ด้วยที่ทำเองนะคะอ่าโอเคค่ะแล้วก็เนี่ยนะคะอยากทานก็อาจจะไปที่ทางเพจของ Bakery เอ่อ Baketerry นะคะหรือว่าจะที่ร้านตลาดไทยก็ได้นะคะใครไปซื้อที่ร้านไม่ได้ก็ให้เขา home delivery ได้ค่าส่งไม่แพงเลยนะคะอ่าแล้วก็ได้สั่งของอะไรต่างๆอย่างอื่นอีกด้วยนะคะบ๊ายบาย